นี่หลังจากที่เราตัด กิ่งไม้เอาเมื่อวานนี่ครับนี่ สองต้นนี่ กับนี่ ต้นมะม่วงกับต้นผักติ้วนี่ครับ ก็จะทำให้นี่ มีแดดส่อง โป่งข้างบน จะได้มีที่ตากผ้านะครับหน้าบ้านได้ เพราะปกติที่ยังไม่ตากก็จะคุมทั้งหมดเลย ไม่มีเสียงแดดเข้ามาสำหรับตากผ้า แต่ช่วงนี้คงตัดได้มันจะ ไม่ร้อนไม่ใช่หน้าร้อนหน้าหนาวก็น่าจะโอเค ถึงหน้าร้อนฝนมามันก็คงแตก พร้อมกำลัง ออกดอกเลย เป็นลูกอยู่ตลอดต้นนี้ข้างบนก็ยังมีลูกอยู่ นี่แหละครับ เหตุผลที่เราตัดกิ่งมันออก อู้ลูก ข้างบนลูกเบ้อเร่อเลย ก็ไม่ทันกระรอกครับกระรอกกินหมดก่อน นี่ โล่งสบายเวลาตัดต้นไม้แล้วครับ ไปไหนเงียบไปไหนเงียบไปไหนเงียบไปไหน มาแล้วครับ ไปแล้วเซียนวุฒิขึ้น มะม่วงกำลังออกดอกด้วยแต่ว่าโอ้ พอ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  พอก่อน ปิดเครื่องเลย พุ่มเรียบร้อย พอแล้ว พอโอ้ยพอแล้ว ปิดเครื่อง อ๋อโอ้ เอาเก่งสว่างเลยทีนี้ เปิดพระอบ
ได้กินมะม่วงหลายหน่วยได้ไหมเนี่ย
มันกำลังออกดอกเนาะ
แค่มีมดหลายว่ารู้สึกได้ว่าบ่รู้
โอ้ยบ่มีดอกหมดจังไหน
นี่เอาผักติ้วสักหน่อยนี่
เอายาปูโรยโรยหมดเลย
ปลาปูอยู่ใส่
เลี้ยงง่ายยาปูโรยตายหมด
เนี่ย นี่เอา
เอ้ยเดี๋ยวดีว่าไปพอได้กินบักม่วงอย่างนี้เลย
ฮ้อนแล้วมัน แต่ว่าฟังนี่ไม่ค่อยได้กินดอกได้กินฟังแดดฟังข้างนอกหมดเลย
ฝนยังเหลือลูกอยู่นู่นน่ะ
ไม่ มันไม่มีแดดตากผ้าแล้วก็เลยตัดออก
เนี่ยตรงนี้ออกนี่กิ่งบนนี่
เอากิ้งเลยบ่
มันบังแดด
สูงเกินน้ำตัดเจ็บกินลำบากไง เวลาเอาขึ้นปีนกินมันก็จะได้เหรอ
มันจำนี่เดี๋ยวได้กิน
แค่ตัด เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา เอาจากกิ่งชายแล้วหักออกซะโอ้หักซะ ฮะ
มีใบฮะเว้ย
โอ้ ข้างนี้เดียว นาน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 โอ้ยโยกเอาอะไรเนี่ย โอ้ นี่แหละเนี่ย เอาตัดต่อไป เอา โอ้ ปึ้ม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 พอพอพอ นี่เราซากศพพวกนี้จะไปไหนที่นี่เนี่ย พอ ตัดเป็นท่อนเล็กๆจะได้ไปทิ้งง่ายๆไม่รู้จะไปทิ้งไหนก็ไม่รู้
แล้วโซ่รุดแล้ว
โอ้ยขี้ไล่แถว
น็อตมันหายตัวหนึ่งเผือกตัดมา
โอ้นี่น็อต
เผือก
มันมีตัดแล้วก็ได้หรอกช่างมัน โอ้ เจ๋งจบงานครับน็อตหายไปไหนก็ไม่รู้ โอ้จบ เหลือคงเอามีดตัดเอา เหนียว หลังต่ำ หลังต่ำยกถอยมันเป็น
คนงานนี่น่ะนี่
เอาตัดยัง ตั้งตรงนี้
อย่ามองไป โอ้ย
เดี๋ยว
ยกโอ้ยมันจะไปช่วยงานนี่ไงยกมันในติดยางม่วง
ไม่จะมาสวบผมนี่แหละหมกเกี่ยวกันพวกเขาหรอก
มันมีแถวบนเนี่ย
เกี่ยวหางกูแล้วบ่
ออกไง
เอาไปด้วย
เอายัง แล้วคนมาคือออกอยู่นี่ไม่อยู่ หัวรถยมยังมี จับมือหัวรถเนี่ย
จับหัวรถเลย
สองลูก
ไปจอดถามลูกพี่ได้ไปไหน ไปไหนไปเดี๋ยวพวกมึง
เอานะซื้อได้ไหม
ไปถามลูกพี่ครับเอาไปไหน
ขับรถ
ที่เดิมมาละ
หัวรถได้มึง
เลยบ้านวุ่นไปเลี้ยวขวาไปนั่นน่ะทำแยกกันนะ50 บาท20 บาทคันละ
50 บาท60 บาท
ไป
มันยังซื้อได้บ่ถามนี่
ก็ไปขึ้นไปเราไปได้นี่
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปอยู่บ่
จงไว้ให้ยังดู
ลงไปเอา
เอาเยอะมา
ของนะ
เนี่ยตัวถั่วเขาเลย
จะได้ไปขนลงพร้อมกันทีเดียวเลย เลยบ้านวุ้นไปหน่อยนึงอ่ะ มีที่ทิ้งอยู่ เอา
ตัดมันเนี่ย ตัดเลย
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 กูเป็นหยัง
มันกินจะกินตามันก็ตัด
เยอะ
60 บาทแล้วเนี่ย
50
เผื่อไว้ไม่แน่หรอกเราไปทิ้งแต่ปีที่แล้วนู่นน่ะ
บอก
โอ้ยเขารับทิ้งเศษนี่เขาจะไปเอา
รับอยู่รับอยู่ มันเห็นมัน
เขารับคนละครึ่ง
โอ้ยคนละครึ่งก็ดี
เอาให้ครึ่งหนึ่ง
เอาครึ่งนึงบ่
เออ
เอาครึ่งนึง
เอากลับครึ่งหนึ่ง
นี่
ปลาไม่ได้
เรา2 ขวดไปแล้วเนาะเจเนาะ2 ขวดขวดละ180โอ้ย คอระดับนี้เนาะมาถึงที่ก็มืดพอดี นี่ ตรงนี้เขาจะรับทิ้งขยะนะครับนี่ จังหวัดนนทบุรีมืดค่ำพอดีใจเชื่อบอกยัง
ออกแล้ว เหลือเส้นเดียว
อ๋อโยนนั่นนะโยนลงมาก่อน โยนไกลๆก่อนแรงๆ อุ้ย มันมีเครือนั่นนะ ไม่เกี่ยวเชือกดึงก็มาหาตัวเองอีกนะ นี่ ภารกิจเราวันนี้เปิดดาวไม่ได้เหรอ
รอผมรอบอล
อ้าวจะเมื่อก่อนเร็วๆ เดี๋ยวไม่ทันนะนี่ เหล้าเบียร์เขาจะไม่ขายแล้ว <laughs> โอ้ดีตายก็ครับ
ฟาดมา
<laughs>
เหนียว
อาณาบริเวณกว้างขวางครับใครมีขยะก็มาทิ้งได้
คือทางล่างแล้วมีเกียร์
อย่างคันนี้ก็50 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนที่ใครไม่มีที่ทิ้ง ทิ้งได้ทุกอย่าง เขาเรียกซอยอะไรไม่รู้ซอยตรงนี้
ซอยคลองกระชมครับ
คลองตะชม ปากเกร็ดนี่ครับนี่
อยู่ติดกับหมู่บ้าน ที่แรง
อ๋อ นี่ครับข้างหมู่บ้านเลยครับก็น่าจะถมไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำเป็นบ้านจัดสรรอย่างนี้แหละเพราะมันเป็นแหล่ง
เกียร์สองมา
มันมีอันนั้นพันอยู่นะมันเลยยาก เชือกก็หอเยอะ พันเต็มต้นเลยอย่างนั้นก็เอาอุ้ยเล่อุ้ยอุ้ยเล่อุ้ย <laughs> เอา ฮู้ สุดท้ายตรงนี้เอง พลังหนุ่มแน่น ดึงผ้าเลยก็ได้ไอ้ขวัญมันมีที่รองไหมเหรอดึงไอ้นี่มาเลย เนี่ยแผ่นเนี้ย เนี่ย
เดินหน้าจากน้อยก่อนที่ไหน
เสร็จภารกิจครับทุกคนเนี่ยทุกคนทีนี้ลงของเรียบร้อยเสร็จภารกิจ กลับบ้านได้ จ่ายค่าเสียหายไป50 บาททุกคน เดินทางกลับทีนี้ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับทุกคนครับ ภารกิจตัดกิ่งไม้มาทิ้ง ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ